มาทำข้อสอบภาษาอังกฤษแบบตอบได้ใน หนึ่ง วิกับครูพี่ทาม์ยเช่นเดิมนะครับสำหรับข้อนี้คือบอกว่า Mister Topic designed one of the most marketing campaigns the department had seen ซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตเห็นว่ามันมีคำว่า the most ใช่ไหมฮะ the most เนี่ยเป็นการเปรียบเทียบแบบ superlative นะฮะก็คือขั้นสูงสุดแล้ว ซึ่งปกติมันจะตามด้วยคำนาม แต่บังเอิญว่าตอนนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด สาม คำด้วยกันก็คือตัวขีดเส้นใต้ มี marketing แล้วก็มี campaigns ทีนี้เวลามาดู choice เราควรจะเลือกตอบอะไรดี เอาจริงๆ แล้วพิจารณา marketing campaigns เนี่ยมันก็คือเหมือนแบบเอ่อเป็นแคมเปญการตลาดนะครับ ซึ่งเวลาดู choice มันก็คือสไตล์ของ creative ใช่ไหมฮะ ก็คือเหมือนแบบเอ่อแคมเปญทางการตลาดที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่ซึ่งสร้างสรรค์ ลักษณะแบบนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเติมเป็น adjective นั่นเอง เพื่อที่จะบอกว่าตัวแคมเปญอันเนี้ยอ่ามันมีความสร้างสรรค์ ฉะนั้นเนี่ยเราจึงตอบได้ choice เดียวใน หนึ่ง วิเลยนั่นก็คือ choice C creative นะฮะเพราะว่าเป็น adjective ส่วนเอ่ออย่างข้อ A เนี่ย create นะลงท้ายด้วย ate แบบนี้เนี่ยมักจะเป็นเอ่อ verb ใช่ไหมครับ ข้อ B เนี่ยเป็น creation ซึ่งเป็นคำนามเราตัดออกไปก่อนเลยเพราะมี marketing campaigns เป็นคำนามวางไว้ข้างหลังต่อ เพราะฉะนั้นกรณีแบบนี้ไม่ใช่แน่ๆ แล้วก็ข้อสุดท้ายเป็น creatively ถ้าเป็นในเชิงแบบนี้เนี่ยนะครับ มันจะต้องอาเป็นลักษณะของ adverb เอาวางไว้ขนาดเอ่อเอาวางไว้ขยายตัวอื่นๆนะครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้เราต้องการ marketing campaigns หลักการสำคัญต้องการขยายว่าเป็นแคมเปญที่เอ่อสร้างสรรค์นะ เพราะฉะนั้นแต่เราขยายต่อว่ามันเป็นแคมเปญทางด้านการตลาดที่สร้างสรรค์ ดังนั้นเราจึงเลือกตอบเป็น adjective มากกว่านั่นเองนะครับ แต่ทีนี้หากต้องการที่จะแปลสักนิดหนึ่งเราก็มาบอกว่า Mister Topic เนี่ย design design แบบนี้ออกแบบใช่ไหมครับ ออกแบบ one of the most um, creative marketing campaigns ได้ออกแบบตัวแคมเปญทางการตลาดนะครับที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่แบบยอดเยี่ยมที่สุดนะฮะอันหนึ่งเลยนะครับเท่าที่เอ่อ department เนี่ยนะครับจะเคยได้เห็นมาก่อนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ไม่ต้องแปลก็สามารถตอบได้ใน หนึ่ง วิครับผม